มาตามกันต่อค่ะ วันนี้เจ๊โบบอกวุ้นสั่งน้ำไว้ตั้งนานแล้วไม่มาเอาเจ๊โบเลยจัดให้เลยค่ะ
โอ้นำเลยแล้ว
เจ๊โบบอกป้าไหนสิมาเอาน้ำ มาเอาน้ำเลย วุ้นเลยถามว่าเอาใครสั่งตีเด็กบอกว่าตีเด็กสั่งตั้งนานแล้วเจ๊โบบอกจะรอจนกว่าจะมาเอา
มันรอจะรอ
เจ๊โบน่ารักมากเลยค่ะนี่รอบรอบเขาเรียกว่ารอบอะไรดีรอบมืดเลยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะปกติปิดร้านแล้วนะเนี่ย
ขาบวยขาบวย
ปิดปกติปิดร้านแล้วนะ
แม่ค้าน้อย ไหนได้อะไรใครซื้อมาให้
ใครซื้อมาให้
ใครซื้อมาให้คะ
ใครซื้อมาให้ บอกสิ ไม่หวานทั้งสองนะคะ
จ้า
อันนี้เป็นโอวัลตินไว้มอ
น่ากินมากแต่เจ๊โบทำอร่อยจริงๆนะคะเท่าที่วุ้น กินมา
บอกไปอีละบักบู
เอาก็ร้านบอแมนร้านที่ข่อยซื้อกินเด้อเจ๊โบตามท้องตามทั่วไป
น
มันบ่หวานนัวแม่เจ้าเข้าใจบ่ คือแบบหวานกับหวาน
เขาไม่ใส่นมพองจืดเยอะไงมันเลยไม่นัว
เออแบบว่า หวานไม่นัว หวานหวานแบบหวานน้ำตาลเกินน่ะหวานบ่ได้รสชาติน่ะ
หนูอ่ะ
มันบ่มันไม่กลมกล่อมอ่ะ
หนูอ่ะจะไม่ จะไม่เน้นน้ำเชื่อม แต่ถ้าปั่นอ่ะจะใส่น้ำเชื่อม แต่ถ้าว่าคนชอบหวานจริงๆถึงจะเพิ่มน้ำเชื่อมให้
ไอติมนอนเหรอติไอติม
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ อยู่บ้านนู่น
คันว่าค่ำแล้วกับบ้านไผบ้านมันเลยติ
แม่นจ้ะน้อยเดี๋ยวต้องโทรบอกให้มากินกุ้งถึงจะมา อันนี้ใส่หมดเลยนะไม่ใส่ฟองนมให้เพราะว่า
ปาด
จะใส่ปกติต้องใส่ฟองนมนะ
นั่นแหละได้ดูแต่ในคลิปอะไรคือฟองนมวุ้นไม่รู้จัก
นี่จะตีให้ดู ใช้เครื่องตีตีนมที่มันเย็นเฉียบ
เฮ้ย
แล้วก็ใส่แก้วสแตนเลสตีให้ฟองมันขึ้นแบบนี้
อ๋อ
จ้ะมันก็จะละเอียด
แล้วก็เอาเทใส่
ใช่แล้วเราก็เทใส่
อ๋อนี่บ่
แม่นจ้ะนี่แหละจะฟองนม
โอ้ยน้องข่อยกระปึกตั้งโดน ขนาดนี่เพิ่งมารู้กับเจ๊โบนี่แหละว่าตีฟองนมอะไรยังไง ซ้ำกันกับข่อยไปซื้อกุ้งเอาโลด
เอาก็ต้องเรียนรู้เนาะ
ข่อยเลยอยากหัวเจ้าของ เจ้าไปเรียนมาแต่ไสสันสูตรเนาะ
ยูค่ะ พ่อแม่เราที่ดีก็คือยู ยูทูบทุกช่องดูทุกช่อง
เนาะ
ที่ทำน้ำจ้ะ ปกติมันก็ต้องใส่
เคยมีนะเจ๊โบคนที่บ้านคือเขาเขาอยากเขาชอบทำเค้ก
ปกติอันเนี้ยมันต้องอยู่ข้างล่างน้ำอ่ะ
จ้ะ
เราต้องใส่ฟองนมให้มันเป็นแบบนี้
คนที่บ้านน่ะเขาเขาอยากทำเค้กเขาชอบทำคือเขาความพยายามสูงมากเจ๊โบจนตอนนี้น่ะเขาดูจากใน
ใช่
YouTube อ่ะ
ใช่
แล้วเข้าเจ้าเปิดร้านเฮ็ดร้านเค้กได้
ใช่
แล้วก็แซ่บกว่าคนที่ไปซื้อสูตรอ่ะอีหลีเด้เจ๊โบ
ใช่ค่ะ สูตรน่ะ
คือแบบอร่อยมากแล้ว
สูตรมันจะอยู่กับใคร มันจะอร่อยไม่อร่อยมันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเรา
แล้วบัดนี้บุญเลยถามว่าพี่ไปเรียนมาแต่ไสคันพี่บอกสิเชื่อพี่บ่พี่พี่เบิ่งใน
จ้ะ
YouTube แล้วก็ปรับปรุงเจ้าของไปเรื่อยๆ
แม่นจ้ะ มนุษย์ถามอ่ะ
คือเราทำแล้วเราชิมดูไม่โอเคเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเพิ่มเพิ่มเพิ่มจนทุกวันนี้แกมีร้านเค้กเป็นของตัวเองอะ
ใช่จ้ะ เหมือน เหมือนสมมติว่าพี่มาใช่ไหมวันแรกอ่ะเราต้องทำสูตรเราอยู่แล้วที่เราเรียนมา
จ้ะ แล้วเรากิน
เราจะถามว่ามันอร่อยไหมไม่อร่อยแล้วมาบอกเราเราจะ
ว่า ลดอีหยังเพิ่มอีหยังจั่งซี้แม่นบ่
ใช่ อันนี้ให้ฟรีนะคะ
เอ้า
ให้ฟรี
ข้อย ข้อยขี่รถมาจากบุรีรัมย์มาซื้อน้ำเจ้าเด้
คอยให้ แม่นคอยให้เจ้าฟรี
<laughs> โอเคค่ะ
อีหลี
ขอบคุณมากค่ะ เจ๊โบน่ารักมาก
ค่ะ เดี๋ยวหนูปิดร้านก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ
น่ารักตลอด จ้า
จ้ะ
ต่อไปแม่ค้าจะปิดร้านแล้วนะคะ เขาฟางมานี่เร็ว เขาฟางมาหาป้าเร็ว มาอยู่เป็นเพื่อนป้าน้อย
กว่าจะได้อันนี้ปกติหนูก็ปิดแต่หัวค่ำแหละช่วงนี้ปิดค่ำหน่อยเพราะว่านนอยู่
มานี่มา โอ้ยชื่นใจมากค่ะ เหนื่อยๆได้มาดูอ๋อชื่นใจ
นนอยู่ เด็กน้อยมา
เหรอ
ใช่มันมารอพี่ตั้งนานมันอยากเจอพี่ตีน่ะอู้เงือบแล้วเนาะขนม
ลงมา ลงมานี่
มันบอกว่ามีไหมสติกเกอร์พี่ตีน่ะ
อืม
เนี่ยตีเล็กสายมันน่ะยังรอ
นี่ <laughs>
มันก็มาความหนูก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวแกก็มาแล้ว
เขาฟังมานี่มา มานี่ มานี่ป้าแกะให้ กินไหม
มันก็พากันสู้โรพี่
กินไหม
ไปให้ป้าแกให้ไป
ยันคนหล่มใส่อีเดโอ้โหเติดมอง โอ้โอ้เสียวโอ้เจโบจะปิดร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการปิดร้านเจโบต่อ นานๆจะได้มารีวิวเจโบที
แม่คิดฮอดเบิ่งคลิปแต่คิดฮอด
สรุป สรุปคน สรุปคนที่ไม่ชอบก็จะบอกว่า เกาะกระแส <laughs> ข่อยละเมื่อย เจโบข่อยถามเจ้าเนี่ยเดือนนี้เจ้าคือสิหมาเนาะข่อยไปเบิ่งยอดเจ้าแล้วข่อยอิจฉา
ขอบคุณค่ะ
จริงๆดีใจด้วยนะ คือแบบเราก็ดีใจอะเนาะ
หนูก็บ่เคยเด้สามเดือนแล้วหนูไม่ได้ตังค์
เดือนนี้แหละเจ้าสิได้ประมาณแม่นสิสองหมื่นสามหมื่นอยู่ติ
ไม่ถึงค่ะ
ถึงไหม
คนที่ได้สองหมื่นก็น่าจะนุ่น
บ่เจ้าอยู่จักเดือน
ฮะ
จักเดือนมื้อละเดี๋ยวนี้อะเดี๋ยวสามสิบบ่
ยี่สิบเกือบ
ปาดวุ้น
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
นาเห็นไหมเจ๊
สองเดือนแล้วสามเดือนแล้วที่หนูไม่ได้ตังค์
คือแบบก่อนหน้านี้วุ้นดูเจ๊โบแบบเจ๊โบไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆแบบยอดพุ่งอย่างเงี้ยเราก็ดีใจด้วย
พ่อนนท์ค่ะขอบคุณนนท์
พอแบบเราถามว่าเราเกาะกระแสไหมมันก็ไม่ได้เกาะหรอกเนาะแต่คือความที่ว่าคนส่วนใหญ่ชอบดูน้องใช่ไหม
ใช่
เนาะ
แล้วจะให้เราทำไงอ่ะ
ใช่
มันก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของเรา
มันเป็นเรื่อง ใช่มันเป็นเรื่องปกติคนดังไปอยู่ที่ไหนใครก็อยากดูใครก็อยากชมใช่ไหมเจ๊
ใช่ ใช่
ใช่แล้วแล้วเราเราก็อยากได้
แล้วเราแล้วเอฟ ซี มาเม้นบอกว่าให้ถ่ายเยอะๆนะพี่ถ่ายน้องเยอะๆนะผมชอบดูแล้วเราอ่ะเราจะทำยังไง
เออ ถามว่าเวลาเราถ่ายบางทีเราก็เออไม่ใช่ว่าเราถ่ายตลอด
ใช
มัน่ก็มีช่วงมีจังหวะแต่คือตอนเราลงเขาไม่ได้เห็นไงใช่ไหม
ใช่
มันก็แบบว่าไงล่ะแต่เหมือนเจ๊โบไม่เป็นอะไรหรอกแต่วุ้นนี่สิ ดึกแล้วยังมาเกาะกระแส <laughs>
หนูให้นอนนี่เลย
เจ๊โบบอกว่าเกาะกระแสให้ถึงตอนเช้าเลย
อันนี้ให้ไปกินที่บ้านนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยสีมันเนี่ย อันนี้มันเก๋แล้ว มันสีมันเป็นแบบนี้
จ้า
ให้ใช้ให้ถ้าพี่ไม่กินเอาเหลือไปให้ลูกพี่ไปถึงพี่อัดช่องฟิตเลย
วัน บ่
แล้วพี่นอนนี่ใช่ไหม
ยังไม่รู้ ถ้าไม่นอนนี่ก็ไปนอนข้างนอก แต่อยู่แถวนี้ ไม่กล้านอนนี่เกรงใจ
โอ้ยคือว่า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสถานการณ์ก่อน
เอามึงมึงข่อยสิม่อมเราแต่ก็น่าสิ
<laughs>
ข่อยสิม่อมเราก็น่าสิข่อยสิไปเอาเครื่องเสียงก่อน
เงียบดีเนาะ
ฮะ
เอาคือว่าเห็นนั่นเจียนกเราไปใส่
ผัวกินอยู่นู่นเมียก็กินอยู่นี่สิคะ
อยู่ใส่อยู่คอกคุณนะ
จ้ะ
โอ้เราอยู่คอก
กินหมู อันนี้ฝากของฝาก
ขอบคุณค่ะ
น้ำอ้อย น้ำอ้อยสด
นี่เจโบน่ารักตลอด ได้น้ำอ้อยมาฝาก
ใครมานี่ให้หมดทุกอย่าง
มื้อนั้นได้ซิมกับนนอยู่แสบ เอาค่าตะเว้าเจ้าของดูดกินน้ำจนสิเบิดผัวบ่ทันได้ได้กิน
เป็นอย่างจ้า
เจโบเก็บร้านแล้ว อากาศร้อนจั่งซี้คือสิหมานอยู่แล้ววะ ขายดีบ่ พอได้อยู่ดอกว่าเนาะ
เดี๋ยวนะวันนี้นะ
โอ้ขายน้ำมื้อนี้ติ
สองร้อยสามร้อยอ่ะสามร้อยสูงสุดก็ช่วงช่วงเขาหาเสียงเนาะมันก็จะได้เยอะ
ก็ดีกว่าเรา
จ้ะดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
อยู่มุมุมิมิเนาะห้าบาทสิบบาทพอได้ตื่มกัน
เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ทำงานทำการเรากินแต่เงินผัวก็ไม่ได้นะคะ
พอได้พอได้ห้าได้สิบพอได้ค่าขนมอีหลาเนาะ
แนนจ้า มันไปดังไฟให้หนูเราบอกไป
แม่นกำลังกำลังอันนี้
ไปก่อไฟยัง
ใช้เตาไฟฟ้าหรือเปล่า
เตาอ๋อเขาจะเตาไฟฟ้าเหรอ
ไม่รู้เห็นนนเช็ดเหล็กอ่ะ นี่บรรยากาศนะคะ ตอนกลางคืน เห็นที่กว้างๆ จนจะไม่มีที่จอดแล้วนะคะเนี่ย บ้านหลังบักยางใหญ่ รถก็เยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มาชิมน้ำหวานๆ แซ่บๆ ของเจ๊โบรอบดึกรอบค่ำนะคะ
ปิดปิดปิด
บ๊ายบายค่ะ